สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆครับ FC ทุกท่านครับผม วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยเรื่องของสินค้าที่ขายดีมากๆครับช่วงนี้เป็นไก่เสียบไม้ครับเนาะ เนื้อไก่เสียบไม้แล้วก็เนื้อเสียบไม้ ตูดเสียบไม้ หนังเสียบไม้ครับ แล้วก็ตัวที่ขายดีมากๆจะเป็นตัวนี้เป็นโครงไก่เสียบไม้ครับเนี่ยสินค้าตัวนี้ขายดีมากเลยครับเนี่ยหลายๆท่านคุณพ่อคุณแม่เป็นแม่ค้าครับเนาะคุณพี่คุณน้องที่เป็นแม่ค้านำไปย่างขายบอกว่ากำไรดีแล้วก็อร่อยว่างั้น ลูกค้าบอกว่าอร่อยพวกเราเลยจัดมาเยอะเลยรอบนี้ช่วงนี้เป็นสินค้าตัวที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นตัวนี้แหละครับเรียกว่าไก่พร้อมย่างครับนะฮะมีหนังมีตูดนะฮะพูดไม่พอมีตูดเนาะมีตูดเสียบไม้ หนังเสียบไม้ เนื้อเสียบไม้ครับ แล้วก็โครงเสียบไม้เนี่ยปรุงรสครับผมขออภัยครับปรุงรสพร้อมย่างได้เลยเนาะปรุงรสพร้อมย่างได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าทำมากๆครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเลยเนาะช่วงหน้าหนาวเลยอาหารประเภทย่างร้อนๆครับกินกับข้าวเหนียว ก็สบายๆครับเนาะของกินง่ายๆเนาะหรือหลายๆท่านเลือกซื้อไปย่างให้ลูกหลานรับประทานก่อนไปโรงเรียนก็ได้ครับตัวนี้เนาะแต่ที่เราขายดีก็คือเป็นแม่ค้าครับที่ลูกค้าเราก็เป็นแม่ค้าส่วนมากเป็นแม่ค้าที่เอาไปย่างขายครับตัวนี้ โครงไก่เสียบไม้ครับเนาะแล้วก็ตูดไก่เสียบไม้นี่นะอยากจะแนะนำครับผมเนาะสินค้ามาเยอะเลยนะตอนนี้เราขายอยู่เขตสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะฮะตรงนี้ครับเนาะเรายังไม่ได้ขยายไปไกลพื้นที่การขายเราอยู่แค่สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษตอนนี้ครับไก่ย่างเสียบไม้ครับคุณภาพถือว่าเยี่ยมมากครับเนาะรสชาติดีมากเลยรสชาติดี อยากให้หลายๆท่านได้ชิมนะหรือว่าคุณพ่อค้าแม่ขายเอาไปย่างขายทำกำไรกันช่วงนี้ก็สินค้าก็เริ่มปรับตัวขึ้นเล็กน้อยครับผมปรับตัวขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าพวกไก่ชิ้นส่วนไก่เริ่มปรับตัวขึ้นแล้วใกล้จะปีใหม่เนาะใกล้จะปีใหม่ก็ราคาก็กระเถิบขึ้นหน่อย แต่เรายังขายราคาเดิมครับผมเนาะขายราคาเดิมเป็นราคา 70 บาทต่อแพ็คครับ หนึ่งแพ็คนี่มี 10 ไม้ครับเนาะ หนึ่งแพ็คมี 10 ไม้ครับ นี่หลายๆ ท่านเอาไปย่างแล้วบอกว่าอร่อยนะฮะ แล้วกลับมาซื้อซ้ำเยอะครับ ตัวนี้สินค้าตัวนี้ออกดีแน่นอนเนาะ อยากให้แม่ค้าหลายๆ ท่านครับ ลองเปิดใจ เพราะว่าสะดวกสบายเหลือเกิน ไม่ต้องไปทุบ ไม่ต้องไปแช่ ไม่ต้องไปหมักให้เปื้อนมือหรือเสียเวลา เพราะทุกวันนี้มันมีแต่ความเร่งรีบเนาะ เอาเวลาตัวทุบตัวเสียบนี้ไปทำอย่างอื่นได้เยอะครับนะฮะ เอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะ เราก็เพียงแค่ตั้งเตา แล้วก็ตัดถุงย่างได้เลยเนาะ นึ่งข้าวเหนียวรอพร้อมครับ อร่อยแน่นอนครับผมเนาะ อยากให้ลอง อยากให้ลองจริงๆ ครับ ตัวนี้ไก่ย่างเสียบไม้นะฮะ ไก่ย่าง ไก่หนีบ ไก่เสียบ ปีหน้าเราจะทำออก ส่งออกต่างประเทศครับผม นะ เราจะส่งออกเขมรครับ ตอนนี้เราขายแต่ในไทยก็ไม่พอจำหน่ายครับ แต่ว่าโครงการเราบอกว่าปีหน้านี่แหละครับผม นะฮะ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละ เราจะส่งออกต่างประเทศกันแล้วครับผม ตัวไก่หนีบนะฮะ ไก่หนีบไก่ย่าง ไก่หนีบไก่ย่างนะครับผม ตัวนี้ สินค้าตัวนี้ครับ โรงงานเรากำลังเพิ่มกำลังผลิตกันเต็มที่ครับผมเนาะ อ่ะ อยากให้ทุกท่านลองดูครับผม เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับผมเนาะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับ ก็ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้ครับผมเนี่ยฮะ คณินทร์ฟู้ดโดย CP ครับผมเนี่ย สี่แยกตลาดสดสุรินทร์ครับผม ไก่ย่าง ไก่หนีบเสียบไม้นะ ไก่หนีบไม้ ไก่เสียบไม้ครับ รสชาติดีมากครับ เอาไปทำกำไรกันครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ ขอบคุณครับผม